สวัสดีครับ ช่วงสนทนาช่อง MUTELU จะทำทุกเรื่องที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาคุยชัยบางไทรเจ้าของศูนย์พระ ที่มา ใช้เวลายามว่างมาทำบ้านน็อกดาวน์ ให้เห็นนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ เราจะมาคุยกับชัยบางไทรนะครับว่า มีแนวคิดในการ สร้างยังไงนะครับ
เดินเข้าไปเก็บเลยในห้อง
สวัสดีครับพี่ชัย
สวัสดี
เราอยู่ตรงไหนของใกล้ศูนย์พระพี่ จากวัดทองเนียม
ก็ ที่นี่มันขึ้นอยู่กับอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ใกล้วัดศรีนวล
เพราะว่าเดินทาง20 นาที
อ่า
ก็ถึงแล้ว เพราะว่าในสวนเนี่ยมันเป็นที่ของเราเราก็เลยทำบ้านน็อกดาวน์เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง
อ่า อ่า
ให้คนได้ บางคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาชอบอยู่นี้
อ่า
ชอบบ้านน็อกดาวน์กับโคกหนองนาคนที่ปลดเกษียณนะ
อ่า อ่า
คนที่พอมีเงินอยู่บ้าง3 ล้าน 5 ล้านพวกเนี้ย
อ่า
เขาจะเลือก2 อย่างเนี่ย
อ่า
พักผ่อนต่างจังหวัด
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็เน้นไปโคกหนองนากับ บ้านที่เขามีที่ให้เช่า
อ่า
แล้วก็ปลูกบ้านน็อกดาวน์ไว้หลังหนึ่งเวลาพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์เขาก็ขึ้นไปพักผ่อน
อ่า ครับ
ทีนี้คนเขาฮิตช่วงนี้กันเยอะนะ
ครับ
แล้วก็พวกไอ้ อุทยานน่ะนอนกลางเต็นท์น่ะนี่ก็มีเยอะแต่นี้เรามาพูดถึงเรื่อง
อ่า อ่า
ระหว่างเทียบโคกหนองนากับบ้านน็อกดาวน์
อืม
หรือว่ารีสอร์ทเล็กๆอยู่บ้านนอกเดี๋ยวนี้เราไปพักต่างจังหวัดก็มีทุกอำเภอแล้ว
อ่า อ่า
สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหหาที่พักยาก
ครับ
อำเภอเราไปจังหวัดหนึ่งมีโรงแรมอยู่ไม่กี่ที่หรอกแต่เดี๋ยวนี้รีสอร์ทเล็กๆมีทุกอำเภอเลยเดี๋ยวนี้มีมากมีน้อยแต่มันก็อยู่ที่การพักการสะดวกสบายการเดินทาง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราไปอยู่ไปอำเภอเราไปเจอรีสอร์ทที่ใกล้ที่แหล่งชุมชน
ครับ
มันก็สะดวก
ครับ
แล้วมันก็ คนที่ทำพวกนี้ได้ประโยชน์แล้วก็มีค่าใช้จ่ายครั้งเดียว กินได้ตลอดชีวิตกินไปถึงลูกหลานเลย
พี่ชัย
ดีกว่าเก็บเงินไว้หรือว่าดีกับไอ้พวกนี้นะไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคนที่มีพอมีตังค์หน่อยนะบางทีเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกบ้าง เจอลูกหลานยิ้มไปทำทุนบ้าง หมด ไปกับการทำทุนหรือว่าการทำธุรกิจผมมองว่า รีสอร์ทเล็กๆเนี่ย หรือบ้านพักอาศัยขนาดเล็กเนี่ยเหมาะกับที่ทำได้
ครับ
ก็เลยลองมานำเสนอดูว่าไอเดียทำบ้าน น็อกดาวน์หรือว่าทำรีสอร์ทขนาดเล็ก5 หลัง 10 หลังเนี่ย เก็บกินเนี่ย ผมว่าได้ประโยชน์
อย่างพี่ชัยต้นทุน
ต้นทุนหลังหนึ่งก็ประมาณ
หลายคนมองเป็นหลายแสนของพี่ชัยนี่เท่าไหร่ต้นทุน
ต้นทุนเนี่ยประมาณ 250,000 รวมค่าแรงค่าของ
250,000มีอะไรบ้าง
250,000ก็ มีห้องตัวเรือน
มี พื้นที่ใช้สอยก่อน
พื้นที่ใช้สอยก็มีโรงครัวมีซักล้างมีระเบียงนั่งเล่น
อ่า อ่า
หน้าบ้านเดี๋ยวก่อนหลังกด
ครับ
จะจบคลิปเดี๋ยวให้เดินชมให้ดูว่าข้างในเนี่ยขนาด15ตารางเมตรหรือ16ตารางเมตรเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เคย อ่า อ่า อ่า
ตึกแถวอาคารพาณิชย์เนี่ย4x4เนี่ยก็เท่ากับ16ตารางเมตร
อ่า
อาคารพาณิชย์ทั่วไปอ่ะที่เราได้นอนได้อาศัยเนี่ย16ตารางเมตร
อ่า
แต่อันเนี้ยประมาณ15ตารางเมตรหรือ16ตารางเมตรก็ทำได้
อ่า
อันนี้อยู่ที่เราอยู่สำคัญอยู่ที่พื้นที่
250,000นี้มีห้องน้ำมีห้องครัว
มีห้องน้ำมีห้องครัว
อ่า
แล้วก็ มีระเบียงมีซักล้าง
อ่า
แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่มอุปกรณ์ไฟแอร์ก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อยเบ็ดเสร็จแล้ว300,000บวกลบ จบทุกอย่าง
ไม่เกิน300,000แน่
ไม่เกิน
ถ้ามีคนจ้างพี่ชัยนี้จะรับยังไง
มันต้องคุยเรื่อง
เป็นหลังไม่รับ
รายละเอียดของงานแต่ว่ามันต้องหลายหลังหน่อยแต่ถ้าหลังเดียวมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
เป็นหลังไม่รับ ครับ
การพักของคนงาน
ครับ
แล้วหลังนึงเนี่ยใช้การสร้างเนี่ยประมาณ ถ้าเราจะรวมเข็มรวมถังแซกรวมส้วมด้วยก็ประมาณไม่เกิน1เดือนต่อ1หลัง
นอนได้เลย
ประมาณ20วันเองก็เสร็จแล้ว
ครับ
เพราะมันทำไม่ยาก เพราะ
ความแข็งแรงทนทาน
โครงสร้าง มันอยู่แต่ละภาคแต่ละจังหวัดถ้าอยู่ในภาคกลางเนี่ยมันจะต้องลงเข็ม6เมตร8เมตรประมาณหลุมละประมาณ3ต้น
ไอ้ตรงนี้มีไอ้250,000นี่รวมเข็มแล้ว
รวมเข็มแล้ว
อ่า
แต่ถ้าต่างจังหวัดอะเชิงเขาเงี้ยบางทีไม่มีเข็มหรอกเขาก็ขุดลงไปง่ายๆเมตรหนึ่งแล้วก็ขึ้นแล้วก็สร้างได้เลย
อ่า อ่า
มันอยู่ที่พื้นที่ด้วยพื้นที่แข็งแรงหรือว่าลุ่มอันนี้ก็สำคัญ
ครับ ครับ ครับ
ต้องดูว่าอยู่จังหวัดอะไร
ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นอะไรแล้วเทศบาลเราไปขอแบบเขาก็จะมีมาให้แล้วก็เอาตามแบบ
ครับ อ่า
ของเทศบาล
ไอ้อย่างแบบที่พี่ใช้พี่แบบใช้แบบของใคร
แบบของเทศบาลแบบง่ายๆ
อันเนี้ยนะ
ใช่มันไม่มีอะไรเพราะเราทำเป็นต้นแบบแค่หลังสองหลังเอาไว้ผมมานั่งกินกาแฟในสวน
อ่า
แล้วผมก็ปลูกต้นไม้ทำสวนหลังจากพระแล้วเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเรื่องพระมันก็ drop ลงไป
ครับ
ก็มาทำสวนปลูกผักพักผ่อนแล้วก็เนี่ยได้อาศัยรีสอร์ทเล็กๆบ้านนอกดาวเหมือนกับพักผ่อนยามแก่
อ่า อ่า
คนที่ปลดเกษียณแล้วที่พอมีเงินบ้างเนี่ยเหมาะที่จะทำ ถามว่าระหว่างโคกหนองนาคุณลงทุนซื้อที่สักแปลงหนึ่งทำสวนเกษตรบางทีทำสวนเกษตรนี้ก็อัดยายขนมยาย
เออ
คือไม่รู้จะไปขายใคร
เออ
แล้วมันก็ไม่ได้เป็นน้ำเป็นเนื้อ
แต่ถ้ามีทำรีสอร์ทเล็กๆเออ
ทำคุณรีสอร์ทสัก5 ห้อง 5 ห้องถ้าเกิดเราคิดวันละ500วันละ500 5 5 25ก็วันละ 2,500 ถ้า 2,500
คนพักแค่10 วันพอ
ไม่ต้องเต็มเดือนหรอกเพราะเดือนมันมี30วันถ้าเราพักแค่10วันเราก็ได้ 25,000 แล้ว แล้วรอบรอบรีสอร์ทหรือรอบสวนเนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้พืชผัก กินได้
ครับ ครับ
ปลูกผักสวนครัวขิงข่าตะไคร้เนี่ยเอามาทำกิน
อย่างพี่ชัยลงทุน250,000เนี่ยให้เช่าหลังละเท่าไหร่
3,500ต่อเดือน ระหว่างต่อเดือนกับต่อวันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
เราต้องดูชุมชน ชุมชนมากน้อยใกล้มหาลัยไหม
อ่า อ่า
ใกล้แหล่งเจริญไหม
ครับ
ถ้าใกล้แหล่งเจริญเหมาะที่จะเป็นรายวัน
อ่า
แต่ถ้าอยู่ห่างไกลที่เงียบสงบเหมาะที่จะเป็นรายเดือน
อ่า
พวกข้าราชการที่บรรจุใหม่ที่เขาย้ายไปตามต่างจังหวัดชานเมืองเนี่ย
อ่า
เขาก็จะหาบ้านเล็กๆอยู่ดีกว่าไปเช่าหอพักเพราะว่านี่มันเป็นสัดส่วนมันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวปลูกต้นไม้ได้มันสะดวกสบายมันเป็นส่วนตัว
อ่า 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 ครับ นี่พี่ชัยมีบ้านพักอย่างนี้กี่หลัง
มีอยู่สี่หลัง
ให้คนเช่า หมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
นี่สร้างเสร็จยังไม่เสร็จ
สร้างเสร็จเราก็จะ
สร้างเสร็จยัง
อาจจะพักเองหรือว่ามีคนมาเช่า
ตอนนี้มีคนเช่ายัง
ก็ต้องดูมี
อ่า
เหมือนบ้านเดี๋ยวจะพาไปชมตรงนู้นเพราะว่าอันนู้นเราซื้อยกมา
อ่า อ่า
จากต่างจังหวัดจากภาคเหนือ
ครับ
ยกมาทีนี้ตอนนี้หลังนึงก็ประมาณ200,000 กว่าบาท มีเล็กมีใหญ่เขาก็จะมาเราแค่เทพื้น
อืม อ่า
เขาจะมาติดตั้งติดพาเลทให้เราเรียบร้อย
อ่า
แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยโรงครัวเราต้องทำเองส่วนมากเขาจะใส่รถเย็บมาหรือใส่หกล้อมา
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาก็ดีนะใส่หกล้อมา ยกแม่แรงขึ้นแล้วก็ถอยรถออกไปเลย
อ่า
บ้านก็ตั้งเลยแล้วก็ยึดน็อต
อ่า
ก็อยู่แล้วก็ทีนี้คุณก็ต้องทำห้องน้ำแยกคุณจะจัดสวนจัดโซนอะไรก็เรื่องของคุณแหละเหลือเจ้าของที่เขาจะจัดการเอาเอง
พี่ชัยข้อสังเกตที่พี่ชัยอยากจะเตือนคนที่ซื้อบ้านน็อกดาวน์หน่อยว่า
มันอยู่ที่ว่า
มัน เราจะ
เราอ่ะจะทำชั่วคราวหรือถาวร
อ่า
แต่ถ้าทำถาวรแนะนำให้ทำ แบบนี้ดีกว่ายั่งยืนกว่ามันอยู่ไปถึงลูกหลานอยู่ไป 50 ปี30
อ่า อ่า
ปีเลยแต่บ้านนอกดาวที่ยกมาเนี่ยส่วนมากเขาใช้โครงเหล็ก
อ่า
ของเราเนี่ยก็ ชั้นล่างเนี่ยเอาไม้กับเหล็กผสมกัน
อ่า
แต่ข้างบนเนี่ยเป็นเหล็กแล้วก็เอาวัสดุเดี๋ยวนี้วัสดุทำออกมาเยอะมากแล้วก็สวยๆด้วย
อ่า อ่า
พวกเชอร่าพวก Easy Board ยิปซัมบอร์ดพวกสมาร์ทบอร์ด
อันนี้ไม้ทนอยู่แล้ว
พวกนี้มันเป็นใยปูน
อ่า
มันทน มันจะอยู่ได้นานไม่เขาเรียกไม่บิดไม่งอ
อ่า
แล้วก็ง่ายกับการทำเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมาไกลมากเดี๋ยวนี้ทำให้เราได้เรียนรู้เยอะอย่างประตูนี่ก็มีถูกมีแพง
ครับ อ่า
อย่างประตูนี่ก็กันฝนกันน้ำได้เพราะมันเป็นเคลือบพลาสติก
อ่า ครับ
มันไม่ใช่ เหมือนชานอ้อยเหมือนโต๊ะอ่ะโดนฝนโดนอะไรก็บวมแล้วก็สลายไปแต่อันนี้มันเป็นพวกใยข้างในมันเป็นใยพลาสติก
อืม ครับ
มันจะทนโดนฝนโดนอะไรไม่เป็นไร
ครับ
แต่มันก็จะสูงหน่อยอยู่ที่เราเลือกวัสดุด้วย
ครับ
เพราะนั้นระหว่างที่เราซื้อมาตั้งกับเราปลูกสร้างเองปลูกสร้างเองดีกว่าทนกว่า
ราคาใกล้เคียงกัน
ราคาแพงกว่า
ปลูกสัก
แพงกว่าซื้อมาเดี๋ยวนี้หลังนึงไม่ถึงแสนเขามายกตั้งให้เลยแต่โครงเหล็กมันเป็นเหล็กบางๆเราต้องมาเพิ่ม
เหล็กเขาบางกว่าเราต้องยอมรับว่าเหล็กเขาบางกว่า
ถูกต้องเพราะว่าเขาต้องลดต้นทุนการผลิต
อ่า
แต่ของเราเนี่ยมันเหล็กค่อนข้างหนาแล้วเราเทปูน กอกปูนลงไปในเสา
อ่า
พอเรากอกปูนลงไปในเสาปุ๊บก่อนที่จะจบงานเราก็เทปูนข้างนอกอีกทีหนึ่งเท่ากับปูนสองชั้นก็เหมือนกับเป็นเสาปูนเลยมองไม่เห็นว่าเป็นเหล็ก
อ่า ความสูงแนะนำได้เท่าไหร่พี่ชัย
ความสูงแล้วแต่เทศบาลที่เขาจะออกแบบมาด้วยแล้วแต่ละพื้นที่แต่ถ้าความสูงอยู่ที่เจ้าของพอใจ
อ่า อ่า
มาตรฐานนี่คือ1.50 เมตรขึ้นไปเพราะว่ากันน้ำท่วม
อ่า
แล้วก็กันพวกสัตว์เลื้อยคลานขึ้น
อ่า
แต่ถ้า2 เมตรก็ใช้ประโยชน์ใต้ถุนบ้านได้ สมัยนี้บ้านนอกก็ทำใต้ถุนสูง
สองเมตรสองเมตร
เพื่อ 2 เมตรเพื่อจะหนีน้ำท่วมด้วยทำห้องน้ำด้วยแล้วหน้าร้อนก็อยู่ใต้ถุนบ้านมันจะให้อากาศที่เย็นกว่าบ้านแบบนี้แต่อย่างนี้ก็สะดวกขึ้นบันไดมา5
ครับ อ่า
ขั้นก็เข้าบ้านแล้ว
ครับ
เพราะนั้นจึง ทีนี้ถึงบอกโคกหนองนาเราซื้อที่สักแปลงนึงอย่างบอกเนี่ยแค่ไปเก็บหญ้าปลูกต้นไม้วันวันหนึ่งก็หมดเวลาแล้ว แล้วก็แบบที่ผมก็อัดยายขนมยายปลูกแล้วก็ไม่รู้ไปขายใครแล้วก็ไม่มีราคา
อ่า
ผักกำละ10 บาทกว่าจะได้1,000กว่าจะได้10,000แล้วเดินทางจากกทมไปชานเมืองอ่ะเดินทางไปกลับ 4-5 ชั่วโมงก็จริงไม่คุ้ม
ทำเป็นงานอดิเรกได้แต่ถ้าทำเป็นอาชีพอยู่ลำบาก
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าทำเป็นรีสอร์ทผสมเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าเราเก็บ ได้ทั้งรายวันและรายเดือนถ้าชุมชนที่คนเยอะก็เก็บรายวันถ้าคนน้อยก็เก็บรายเดือนแล้วก็ปลูกพืชผักรอบๆขุดบ่อเลี้ยงปลาอะไรไปเพลินๆเนี่ย
อืม อืม
ปลดเกษียณเนี่ยเหมาะแบบนี้
หลังละ250,000
250,000ห้าหลังก็ ลงทุน10สัก10หลังเนี่ยหลัง2 5ก็2.5 ล้าน
อ่า
10 หลังนี่ได้เก็บได้เดือนหลายหมื่นนะ
รายมีรายวันกับรายเดือน
ใช่อยู่ที่เราเลือกหรือจะทำสองอย่างเลยก็ได้
อ่า อ่า
บางคนเขาขอเป็นรายเดือนบางคนก็ขอเป็นรายวันแล้วแต่สถานที่
อ่า
สถานที่เนี่ยสำคัญมากว่าอยู่ตรงไหนของจังหวัดของอำเภอของเมือง
ครับ ครับ
นั่นแหละเราจะได้ประโยชน์
พี่ชัยอย่างกับพี่ชัยเดินไฟค่าไฟนี้ค่าไฟค่าแอร์อีกประมาณ50,000
ค่าไฟ ไม่เกินหรอก 30,000 กว่าบาทแอร์ตัวหนึ่ง10,000
ไม่ 30,000
กว่าบาทเพราะแอร์ห้องขนาดนี้16 ตารางเมตรก็12,000 BTU ก็อยู่แล้ว
เย็นจัดแล้ว
ตัวละ10,000 กว่าบาท
อ่า
แต่ค่าไฟอีกก็ไม่กี่พัน นั่นก็อาจจะมีหม้อ อาจจะมี safety อาจจะมีเดินข้างล่างพวกซักล้างพวกล้างรถอะไรพวกนี้
เออ
มันก็ต้องใช้บ้างแล้วก็จัดสวนนี่มันเพิ่งเสร็จไม่ได้จัดสวนเลยไม่ได้เดินชมก็ชมบรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวจะนำโครงการนี้ไปนำเสนออาจารย์คมไตรเวชที่จะสร้างบ้านพระครูให้ครู
ทำได้ ทำเป็นสองชั้นก็ได้ทำเป็นสองชั้นแล้วก็แต่ถ้าเกิดเราทำเขามีมันอยู่ที่ที่ดินด้วย
อ่า อ่า
ที่ดินมากหรือน้อยสำคัญสุด
อ่า
อย่างที่ดินอย่างเงี้ยประมาณ30ตารางวาเนี่ยหลังหนึ่ง20ตารางวานี่ก็สบายแล้วอยู่ได้
อ่า นี่นะครับอำเภอศรีประจันเดี๋ยวผมจะเสนอเฮ้ยสร้างบ้านพระครูนี่สองหลังสร้างใช่ไหม
เนี่ยอยู่ได้ ได้เราก็ไปทำให้ได้ถ้ามันไม่ไกลมากอยู่สุพรรณไม่ใช่อยู่เหนืออีสานนี่เดินทางหลายร้อยกิโลมันก็ยาก
อ่า ครับ ครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดวัสดุหาง่ายใกล้แหล่งชุมชนอะไรพวกนี้แป๊บเดียวก็เสร็จ
ที่พี่ใจไปต่างจังหวัดนี้250,000วัสดุยังไหวเหรอ
ไหวเพราะต่างจังหวัดบางที่ต่างจังหวัดวัสดุถูกอย่างถ้าเราไปทางแถบสระบุรีเงี้ยแต่นั้นลงปูนซื้อปูนถูก
อ่า
ปูนซีเมนต์ถุงนึงไม่กี่ตังค์
ลพบุรีลบสระบุรีลพบุรี
แถบนั้นน่ะ
อยุธยานี่มันใกล้แหล่ง
พวกนี้มันแหล่ง
สุพรรณนี่ก็ใกล้แหล่ง
ใช่แหล่งพวก Easy Board ยิปซัมบอร์ดพวกใยหินพวกนี้ถูกเพราะว่าเขาแหล่งเขาถูกกว่าต่างจังหวัดชานเมือง
ครับ ครับ
แต่ถ้าต่างจังหวัดไกลๆมันจะไปอย่างปูนสมัยนู้นกับสมัยนี้เดี๋ยวนี้ลูกนึง150แล้วปูนซีเมนต์สมัยก่อนนั่นแค่80กว่าบาทนั้นถ้าไปซื้อที่แหล่งมันก็ถูกกว่านี้
อ่า
มันอยู่ที่เราซื้อมากน้อยด้วย
อ่า
นี่กี่นาทีอาจจะเลินชมไหม
อย่างเดี๋ยวนะพี่ชัย
ก็คุยไปก่อน
เอาประสบการณ์เรื่องก่อสร้างมาจากไหน
การก่อสร้างเนี่ยเราก็ทำมาต้อง10 กว่าปีแล้วก่อนที่จะเลิกก่อนโควิดเมื่อก่อนก็รับเหมาก่อสร้างทำบ้านทำตึกแถวส่วนมากจะทำตึกแถวมากกว่าทำตึกทำบ้านเช่าสองชั้นน่ะทำง่ายๆอ่ะ
อ่า เออ อ่า อ่า อ่า
เพราะทีมช่างเรามีไม่ได้ทำใหญ่โตอะไรทำเล็กๆอย่างเงี้ย
โครงการไม่ใหญ่ทำได้
ใช่เพราะว่าทีมช่างเขาก็ได้แค่นี้ไง
อ่า
แต่ถ้าทำใหญ่มันต้องมีวิศวะประจำโรงงานประจำบริษัทแต่นี่เราไม่ใช่รับจ้างเล็กๆไปเรื่อยๆทำมา15
อ่า
ปีเราก็มีความรู้สะสมมา
อ่า
แล้วก็เราทำพวกปั๊มเหล็กพวกโรงเหล็ก เอามาผสมผสานกับก่อสร้าง
อ่า
ทำไมกรอบประตูเนี่ยผมใช้เหล็ก เห็นไหมถ้าคุณส่องดีๆอ่ะกรอบประตูไม้เนี่ยมันบวม มันบิดตัวเพราะว่าไม้เนี่ยสมัยนี้กับอดีตเนี่ย มันไม่แข็งแรงสมัยก่อนนี้เขาใช้แกนไม้ทำแก่นเอามาทำวงกบประตูหน้าต่าง
อันนี้ก็วงกบประตูหน้าต่างเหล็กแล้ว
เดี๋ยว นี้ผมดัดแปลงมาเป็นเหล็ก เนี่ยคุณจะเห็น วงกบประตูเนี่ยผมใช้เหล็กพับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราอ่ะมีผมเองมีความชำนาญเรื่องงานปั๊ม
อ่า
ผมบอกว่าโลหะอ่ะพวกทองเหลืองทองแดงผมยังอยู่งานปั๊ม
อ่า
อยู่โรงปั๊มมาก่อนเพราะทำหม้อน้ำทำหม้อน้ำเสร็จก็มาทำก่อสร้างแล้วก็ปลดเกษียณก็ว่าง อันนี้ก็เดี๋ยว งานเหล็กอย่างพวกเนี่ยลูกบันได ขาบันไดเนี่ยพวกราวพวกนี้เราใช้เหล็กมาผสม
อ่า
ผมถึงมีความรู้เรื่องเหล็กเหล็กเราบางทีเราก็สั่งพับเองตามแบบ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเพราะเรารู้จักโรงพับเหล็ก จะพับเบอร์ไหนไซส์ไหนเขาก็พับมาให้เราเราก็เอามาผสมผสานกับงานแบบนี้ทำให้งานมันไว แล้วก็แข็งแรงอย่าง อย่างตรงอ่ะ ตรงที่ทำลอดหรือทำกระทงเนี่ย
อ่า
เขาต้องใช้ไม้เนี่ยมาทำตุ๊กตาแต่เราใช้เหล็กพับเอามาทำมันทำให้งานเร็วผสมผสานกัน รีบจบเพราะเดี๋ยวเสียงมันจะเข้าไปแทรก
โอเค
พาชมนี่ก่อนพาชมในบ้านกับห้องน้ำก่อน
ครับ
จะได้อีกสัก10 นาทีถูกต้อง
มาตรงขอบประตูตรงไหน
เนี่ยก่อนประตูเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเราใช้เหล็กพับ มันจะแข็งแรงและคงทน พับมันก็เหมือนวงกบไม้แหละ เอามาแปลงดัดแปลง
อ่า
แล้วก็ข้างใน เนี่ยเราใช้ ซีเมนต์บอร์ดซ้อร่อง ซีเมนต์บอร์ดซ้อร่องเนี่ยแล้วก็ทำ เราก็ปลูกทั้งข้างนอกข้างใน แล้วเราก็ติดบัว หรือว่าคิ้ว หรือหม้อ ทั้งด้านบนข้างล่างอย่างเงี้ยถ้าเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ติดแอร์ก็สวยแล้ว เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่สวยเลยอยู่ได้สบายเลย
อืม
แล้วก็กระเบื้องก็เดี๋ยวนี้มีกระเบื้องสองอย่างมีกระเบื้องใยหินกับกระเบื้องยาง
อ่า
พอดีกระเบื้อง ตอนที่เทเนี่ยอยากจะใช้กระเบื้องยางแต่มันใช้ไม่ได้ เพราะว่า ฝนมันตกกระเบื้องยางเดี๋ยวมันร่อนเลยต้องใช้กระเบื้อง เลยห้องน้ำเราก็เอาดิบๆเนี่ยประตูห้องน้ำเนี่ยของผมเนี่ยก็ใช้เหล็ก ไม่ได้ใช้ไม้แล้วเนี่ยเราก็ขัดมัน ทำเป็นจ๊อบอ่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
นี่ห้องน้ำ
ใช่เหลือตีฝ้าห้องน้ำก็เสร็จแล้ว
อ่า
นี่ยังไม่ได้ตียังไม่เสร็จ ตีฝ้าก็สวยแล้ว
เฮ้ยพี่ไทยตรงนี้ที่ต้องใส่กระเบื้องใสแล้ว
ใช่อันนี้มันเป็นแมกนีชีตหลังคามันทำให้โดนฝนแล้วมันเสียงดังเหมือนสังกะสีนั่นแหละแต่แมกนีชีตเนี่ยทำจากอลูมิเนียมกับเหล็กผสมกันแต่ถ้าสังกะสีเราสมัยก่อนจะใช้สังกะสีกับเหล็ก ตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเยอะทำให้เรา เลือกใช้วัสดุ มันอยู่ที่เจ้าของด้วยว่าเขาใช้อะไรชอบอะไรแบบไหน
ครับ
อย่างเงี้ยพวกประตูเนี่ยมันมีทั้งประตูไม้มีประตูมีเนียมมีประตูแบบนี้ก็ดีเป็นประตูมีเนียมที่เขาทำขายสำเร็จรูปพร้อมกับ กันขโมยอย่างเงี้ยมันก็
อันนี้สำเร็จรูปพร้อมการขโมยเลย
ได้ประโยชน์มันมาเป็นชุดเลยเขามีขายเยอะแยะไป
อ่า พี่ชัยมีไอ้นี่ถ้ารวมลานหลังคาจอดรถด้วยอ่ะ
มีอาคารจอดรถด้านข้าง
ไม่250,000มีอาคารจอดรถให้ด้วยเหรอ
มันอยู่ที่เขามันอยู่สถานที่ที่เขาเนี่ยจะทำสถานที่เนี่ยที่ดินที่สำคัญมันมากหรือน้อยเล็กหรือใหญ่อันนี้สำคัญมาก
อ่า
ถ้าพื้นที่ใหญ่ ทำห่างๆกันหน่อยก็ได้ก็จะจัดสวนปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นทะเลข้างบนเพื่อจะปลูกต้นไม้อ่ะพวกองุ่นพวกพืชผักอ่ะก็เก็บไปขายได้
เฮ้ยกุฏิวัดก็โอเคเลย
ใช่กุฏิวัดก็มีที่เยอะก็ทำเป็นห่างๆแต่กุฏิวัดที่ใหญ่ไป อย่างเงี้ยเขาทำแค่3 เมตรคูณ3 เมตรเองกุฏิวัดอ่ะ
ถ้าเป็นกุฏิพระนี่ใหญ่ไป
ใหญ่ไปพระเขาแค่กลับตัวนอนนิดเดียวเองไม่เยอะอันนี้มันใหญ่ไป จบไหมเพราะเสียงมันเข้าเยอะนะโอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวกดถ่ายแล้วก็คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เป็นนะครับ รวบนะ